เลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์เลี้ยงแบบขังกับเลี้ยงแบบปล่อยแบบไหนดีกว่า มีมือใหม่ในหลายท่านนะครับที่เริ่มจะเลี้ยงไก่นะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะลองขยายพันธุ์ไก่เองนะครับและก็มีแนวคิดว่าจะนำพ่อแม่พันธุ์เข้ามาเลี้ยงครับ แต่ยังไม่มั่นใจว่าระหว่างเราเลี้ยงแบบขังกับเลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยแบบไหนจะดีกว่านะครับซึ่งในฐานะที่ Smile Farm เองนะครับเราเคยเลี้ยงทั้งสองแบบเลยนะครับทั้งแบบขังแล้วก็แบบปล่อยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการเลี้ยงแบบขังกับเลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ เริ่มจากการเลี้ยงแบบปล่อยก่อนเลยนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงแบบปล่อยนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเราไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าจัดทำสถานที่เลี้ยงนะครับเพราะว่าเราอาจจะทำแค่เป็นสถานที่นอนครับไว้แค่ประมาณนึงนะครับแค่พอจำนวนไก่ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ และหลังจากนั้นครับเราก็ปล่อยไก่ไปเลยนะครับ แบบนี้ครับเราไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าจัดทำสถานที่เลี้ยงนะครับอันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่งครับ ข้อดีข้อที่สองครับนั่นก็คือไก่ของเราเนี่ยจะแข็งแรงมากกว่าการเลี้ยงแบบขังนะครับเพราะว่าไก่ของเราเนี่ยจะมีพื้นที่ในการเดินนะครับซึ่งก็จะทำให้ไก่พ่อแม่พันธุ์ของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับอันนี้คือข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียของการเลี้ยงแบบปล่อยนะครับข้อเสียข้อที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไก่ออกไปใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่าไก่เนี่ยจะไปนำเชื้อโรคจากที่ไหนเข้ามาบ้างนะครับและก็เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับเวลาที่ไก่จากที่อื่นเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของเรานะครับ โดยสรุปเลยก็คือจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาดนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่สองครับนั่นก็คือมีโอกาสที่ไก่พ่อพันธุ์ของเราจะชนกันนะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นในช่วงของฤดูฝนใช่ไหมครับเวลาที่ฝนตกหนักๆเนี่ยแล้วไก่ไปตากฝนนะครับ ก็มีโอกาสที่ไก่เนี่ยเขาจะจำกันไม่ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะชนกันเองภายในฝูงนะครับหรือว่าในบางครั้งเนี่ยเขาแย่งตัวเมียกันนะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยชนกันได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือจะเป็นปัญหานะครับส่วนข้อเสียข้อที่สามนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะคัดทำสายพันธุ์ต่อนะครับเราไม่รู้ว่าลูกไก่ที่เราคัดมาเนี่ยเป็นพ่อแม่พันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะครับซึ่งนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะทำให้เกิดการเลือดชิดขึ้นครับ เพราะว่าเวลาเราปล่อยไก่รวมฝูงใช่ไหมครับ มีโอกาสที่ไก่ตัวที่แข็งแรงที่สุดเนี่ยจะคุมฝูงนะครับก็คือจะมีโอกาสที่ผสมตัวเมียได้มากกว่าครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะเกิดมาเป็นลูกของตัวนั้นเนี่ยจะมีสูงนะครับ อันนี้คือจะเป็นปัญหาในเรื่องของการขยายพันธุ์ต่อนะครับก็คือเสี่ยงที่จะมีโอกาสเลือดชิดมากกว่านั่นเองครับ ต่อมามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงแบบขังกันบ้างครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือเราสามารถควบคุมโรคได้นะครับเพราะว่าไก่ของเราเนี่ยจะไม่ออกไปจากพื้นที่นะครับและก็ไก่จากข้างนอกเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่เลี้ยงของเราได้นะครับก็คือจะทำให้เราควบคุมเรื่องของโรคระบาดได้ง่ายครับ ข้อดีข้อที่สองนะครับนั่นก็คือพ่อพันธุ์ไก่ของเราจะไม่ชนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแยกสถานที่เลี้ยงต่างหากเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของพ่อพันธุ์ไก่ชนกันนั่นเองนะครับข้อดีข้อที่สามครับนั่นก็คือเราสามารถคัดลูกไปทำพ่อแม่พันธุ์ต่อได้นะครับ ก็คือจะป้องกันการเลือดชิดนั่นเองครับเพราะว่าเรามีหลายสถานที่เลี้ยงใช่ไหมครับเรารู้เลยว่าไข่ใบนี้เนี่ยมาจากพ่อแม่พันธุ์ไหนนะครับแล้วก็ไข่ใบนี้เนี่ยมาจากพ่อแม่พันธุ์ไหนครับเวลาที่เราฟักเนี่ยเราก็จะสามารถแยกได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ไหนบ้างเราก็สามารถนำมาไขว้เพื่อทำสายพันธุ์ต่อจะไม่เกิดเรื่องของการเลือดชิดนั่นเองครับอันนี้คือข้อดีข้อที่สามนะครับส่วนข้อเสียของการเลี้ยงแบบกักบริเวณนะครับข้อเสียข้อที่หนึ่งเลยครับนั่นก็คือเราจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการทำสถานที่เลี้ยงครับเพราะว่าเราจะทำเป็นล็อกเป็นล็อกใช่ไหมครับคือแต่ละสถานที่เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ โดยสรุปก็คือจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นข้อเสียข้อที่หนึ่งครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สองครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราทำสถานที่เลี้ยงแคบเกินไปเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาเรื่องของความแข็งแรงของพ่อแม่พันธุ์ไก่นะครับ อย่างเช่นเราทำพื้นที่แคบๆใช่ไหมครับ แล้วไก่เนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกกำลังกายนะครับ แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ความแข็งแรงของพ่อแม่พันธุ์ไก่ของเราเนี่ยน้อยกว่าการเลี้ยงแบบปล่อยนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าอยากแก้ปัญหาก็คือเราควรจะทำสถานที่ให้กว้างเข้าไว้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ควรกว้างเกินไปครับ เพราะว่าจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการทำสถานที่เลี้ยงครับ โอเคครับ และทั้งหมดก็คือข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการเลี้ยงแบบขังและก็แบบปล่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์อยู่นะครับ ก็ลองนำข้อมูลที่ผมให้เนี่ยไปเปรียบเทียบได้นะครับ ว่าเพื่อนๆเหมาะกับแบบไหนครับผม